รัฐสภาเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันเป็นกำลังหลักครับในการต่อสู้เพื่อจะกดดันต่อรองให้พระมหากษัตริย์นั้นลดพระราชอำนาจลงจำกัดพระราชอำนาจลงและเมื่อมีการต่อสู้กันก็มาตกลงกันว่าในท้ายที่สุด พระมหากษัตริย์จะมีพระราชอำนาจอยู่ที่ขอบเขตแค่ไหนเพียงใด
เรียกร้องเราข้อเรียกร้องเราชัดเจนอยู่แล้วว่าข้อเรียกร้องนี้เป็นข้อเรียกร้องเพื่อเป็นการสะกิดเตือนด้วยความหวังดี ว่าสถาบันกษัตริย์ต้องปรับตัวเพื่อให้เข้ากับสถาบันราษฎรได้ ทุกอย่างทั้งสิบทั้งสิบข้อเป็นหลักการพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ผมสนับสนุนแนวทางสามข้อสองจุดยืนอันนี้ เพราะเป็นความชอบธรรม ที่ไม่มีใครที่จะปฏิเสธกันได้ แต่ทันทีถ้าเสนอแนวทางทะลุเพดานกันนั้นเนี่ย หาหนทางชนะไม่เจอ
สมศักดิ์เจียมธีรสกุล นะครับผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่ง สองหรือขบวนการล้มเจ้า เรียกร้องให้ธนาธรและปิยบุตรออกมาแสดงตัวและก็เคลื่อนไหวเป็นแกนนำในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับแล้วก็ริดรอนพระราชอำนาจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่ทั้งสองคนปฏิเสธ เพราะอะไรทราบไหมฮะ เพราะว่าโดนคดีเขาก็เลยปรับกลยุทธ์ทางการเมืองนะครับด้วยการให้ความรู้นะครับใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือในการปรับ กลยุทธ์ทางการเมืองนะนี่คือที่เห็น สิ่งที่ปิยบุตรพูด นะครับเป็นหลักวิชาตามหลักกฎหมาย แต่ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองแล้วคนละเรื่อง รู้ไม่จริงเขาเล่าว่า ไม่เคยเข้าสู่กระบวนการภาคปฏิบัติการจริง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้น นะครับประเด็นที่ปิยบุตร ประเด็นที่เพนกวินนะเด็กที่เรียนหนังสือยังไม่จบปิยบุตรซึ่งเป็นนักวิชาการด้านกฎหมาย นะครับ ได้ออกมาพูดเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ไปฟังคำพูดเขาดูฮะเดี๋ยวผมจะเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และก็เข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ให้ทราบกัน
นะครับความชอบธรรมของคนที่จะขึ้นมาใช้อำนาจรัฐของคนที่จะมาเป็นผู้ปกครองได้จึงไม่สามารถเกิดจากการบังคับได้ ไม่สามารถเกิดจากบังคับให้คนมารักได้ นะครับแต่ความชอบธรรมจะเกิดขึ้นได้จากคนเขายอมรับนับถือจากสิ่งที่คุณกระทำนะดังนั้นวิธีคิดแบบโบราณจึงพยายามสร้างตำแหน่งพระมหากษัตริย์นั้นให้เป็นสมมุติเทพมีเรื่องเล่าแบบสมมุติเทพเป็นเรื่องตัวแทนของพระเจ้าลงมาจุติใน แผ่นดินนี้เพื่อจะปกครองนี่คือเรื่องเล่าแบบสมัยโบราณซึ่งพาในยุคแบบสมัยใหม่มันไม่สามารถใช้การได้อีกต่อไป แต่มันจะต้องผ่านเรื่องของการยอมรับนับถือของประชาชนซึ่งเป็นสมาชิกในรัฐรัฐนั้น ลักษณะ สำคัญของการเมืองการปกครองแบบสมัยใหม่อีกอันหนึ่งครับก็คือเมื่อบุคคลใดก็ตามเข้าไปใช้อำนาจรัฐ เข้าไปใช้ทรัพยากรของสาธารณะของส่วนรวม บุคคลคนนั้นต้องมีความรับผิดชอบ ในการกระทำของตนเอง และต้องถูกตรวจสอบได้ ถ้าใครไม่อยากถูกตรวจสอบไม่อยากรับผิดชอบในการกระทำของตนเองก็จะต้องไม่เข้าไปใช้อำนาจรัฐครับ เมื่อใดก็ตามคุณดำรงตำแหน่งสาธารณะดำรงตำแหน่งที่ใช้ทรัพยากรของคนทุกๆคนแล้วเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับจะต้องรับผิดชอบในการกระทำของตนเองจะต้องถูกสำรวจตรวจสอบในการใช้อำนาจของตนเองอยู่เสมอ ประการสุดท้ายครับ รัฐสมัยใหม่ยืนยันว่าเป็นรัฐแบบประชาธิปไตยเนี่ยก็คืออำนาจสูงสุดนั้นเป็นของคนทุกๆคนในชื่อของประชาชนไม่ใช่เป็นของใครคนใดคนหนึ่ง รัฐสภาเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันเป็นกำลังหลักครับในการต่อสู้เพื่อจะกดดันต่อรองให้พระมหากษัตริย์นั้นลดพระราชอำนาจลงจำกัดพระราชอำนาจลงและเมื่อมีการต่อสู้กันก็มาตกลงกันว่าในท้ายที่สุด พระมหากษัตริย์จะมีพระราชอำนาจอยู่ที่ขอบเขตแค่ไหนเพียงใด มาตกลงกันผ่านเอกสารลายลักษณ์อักษร ที่เราให้ชื่อมันว่ารัฐธรรมนูญ ในประเทศอังกฤษซึ่งเป็นต้นแบบของ constitutional monarchy ทั่วโลกและระบบรัฐสภาของหลากหลายประเทศในโลกใบนี้เนี่ยนะครับเขาก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ การต่อสู้กันของประชาชนของสภาต่อสู้เพื่อจะลดจำกัดพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์เอกสารชิ้นแรกๆนั่นก็คือแมกนาคาตาเพื่อที่จะบอกว่าพระมหากษัตริย์ไม่สามารถเก็บภาษีได้ตามอำเภอใจ พูดง่ายๆจะมาเอาเงินจากประชาชนไปใช้ส่วนตัวไม่ได้ตามอำเภอใจ จะเอาได้เก็บภาษีได้จะต้องผ่านผู้แทนราษฎร นะครับนี่ก็คือแมกนาคาตาเกิดขึ้นมา
และที่ผมต้องยืนหยัด เรื่องคำว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั้น เพราะเป็นอุดมการณ์หลักหนึ่งในหกข้อของนปช ตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งบัดนี้ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น สถานการณ์ที่มีความเปราะบาง ความจริงก็ซ่อนความแข็งแกร่ง ถ้าใช้กลยุทธ์อย่างถูกวิธี ผมเชื่อว่าคณะจัดงานในวันนี้ จะได้ซึมซับประวัติศาสตร์เหตุการณ์ต่างๆมากมาย ว่าถ้ามีการยืนหยัดสามข้อเรียกร้อง เรื่องการเลิกคุกคาม ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ และยุบสภาและสองจุดยืน ตามที่ว่าไม่เอารัฐประหารรัฐบาลแห่งชาติ ความจริงถ้าสามหัวข้อแรกผ่าน สองจุดยืนนั้นก็ได้โดยปริยาย และผมเชื่อว่า คณะประชาชนปลดแอกหรือเยาวชนปลดแอกในวันนี้นั้น ได้ประกาศยืนยันทั้งสามข้อและสองจุดยืน กลุ่มที่ออกมาต่อต้านนั้น ไม่มีทางที่จะดำเนินการอะไรกันได้เลย แม้ว่าหายใจรดต้นคอกันก็ตาม เพราะนี่นะครับ ในกระบวนการต่อสู้นั้น เป้าหมายหลัก อุดมการณ์หลัก ข้อเรียกร้องหลัก จะต้องดำรงความมุ่งหมาย อย่างที่ผมประกาศชัดมาหลายครั้งว่า ในตลอดระยะเวลา หลายสิบปีก็ว่าได้ เราไม่เคยเห็นกระบวนการคนหนุ่มสาว ได้ลุกขึ้นมาเรียกร้องประชาธิปไตย แต่เมื่อเขาลุกขึ้นมา และข้อเรียกร้อง มีความชอบธรรม ดังนั้นจึงได้รับการขานรับจากประชาชนทุกฝ่าย แม้กระทั่งซีกการเมือง ไม่ว่าซีกรัฐบาลซีกฝ่ายค้าน หรือภาคประชาชนก็ตาม เพราะฉะนั้นณวันนี้นะครับดำรงความมุ่งหมาย สามข้อสองจุดยืน ปลายทางคือได้ประชาธิปไตย แต่นอกเหนือถัดไปจากนี้สิบข้อที่ว่านั้น หนีไม่พ้น ได้เผด็จการคือได้รัฐประหาร นี่ต้องพูดอย่างหมดก้นบึ้ง และผมก็เชื่อว่าวันนี้ บรรดาคณะผู้จัดงาน จะได้ประเมินภูมิรัฐศาสตร์ ว่าอะไร คือชัยชนะ อะไรคือประชาธิปไตย อะไรคือเผด็จการ เพราะเนี่ยนะครับกระบวนการทั้งสองฝ่าย ที่เข้าไปร่วมเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่วันนี้ก็คือเห็นภาพประชาชน พี่น้องผองเพื่อนเนี่ยนะครับก็ไปร่วมเป็นจำนวนมาก นี่ก็คือข้อเท็จจริงว่าจุดยืนประชาธิปไตย เป็นอุดมการณ์ที่ไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในกระบวนการต่อสู้กันณวันนี้ถ้าบริหารเวทีกันดีๆเนี่ยนะครับ และก็ชี้ให้สังคมไทยได้แลเห็นว่า ประเทศไทยเรา ที่กำลังประสบความหายนะทางเศรษฐกิจ สังคมการเมืองนั้นจะต้องได้รับการแก้ไข ผมเรียนกับพี่น้องว่า ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น หลายคนได้ประชดแดกดัน บางคนก็รู้จัก และบางคนก็ไม่รู้จัก แต่ว่าผมถามจริงว่าไม่รู้จักผมอะ ว่าในกระบวนการการต่อสู้อันนี้ เรามีจุดยืนกันอย่างไร ผมสนับสนุนแนวทางสามข้อสองจุดยืนอันนี้ เพราะเป็นความชอบธรรม ที่ไม่มีใครที่จะปฏิเสธกันได้ แต่ทันทีถ้าเสนอแนวทางทะลุเพดานกันนั้นเนี่ย หาหนทางชนะไม่เจอ
จะอธิบายคำพูด ของปิยบุตรก่อน นะครับคำพูดของปิยบุตรเนี่ย เขาจะยกตัวบท นะครับในเชิงวิชาการเนี่ยเขาเรียกว่าตัวบท นะครับก็คือภาษาชาวบ้านคือเขาเล่าว่าแล้วเอามาสรุปแล้วก็มาเล่าต่อ แล้วก็อ้างไอ้นั่นพูดอ้างไอ้นี่พูดอ้างไอ้นี่พูดเขาเรียกว่าอ้างอิง นะครับสิ่งที่ปิยบุตรพูดนั้น ถูกไหมถูกส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองที่นักกฎหมายเอามาพูดเขาเป็นนักกฎหมายผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเอามาพูดจะพูดตามหลักปรากฏการณ์คือสิ่งที่เห็นแต่ในเชิงปรากฏการณ์แล้วจะมีสามลักษณะครับหนึ่งผู้ชนะสองผู้แพ้สามคนกลาง เขาพูดเพียงผู้ชนะเท่านั้นและไปหยิบยกอ้างอิงของต่างประเทศมาเขาเรียกว่าเขาเล่าว่าแล้วก็นำทฤษฎีต่างประเทศที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในประเทศยุโรป และในประเทศที่เขานิยมชมชอบมาพูดเท่านั้น โดยยึดหลักอันโตนิโอกรัมชี ยึดหลักคาร์ล มาร์กซ์แล้วก็อ้างว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องดีสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องถูก สิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องใช่แล้ว แล้วก็ยกตัวเองนะครับว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วให้ความรู้ในขณะที่มีการจัดชุมนุมใหญ่ของกลุ่มม็อบประชาชนปลดแอก สมศักดิ์เจียมธีรสกุล นะครับผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่ง สองหรือขบวนการล้มเจ้า เรียกร้องให้ธนาธรและปิยบุตรออกมาแสดงตัวและก็เคลื่อนไหวเป็นแกนนำในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับแล้วก็ริดรอนพระราชอำนาจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่ทั้งสองคนปฏิเสธ เพราะอะไรทราบไหมฮะ เพราะว่าโดนคดีเขาก็เลยปรับกลยุทธ์ทางการเมืองนะครับด้วยการให้ความรู้นะครับใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือในการปรับ กลยุทธ์ทางการเมืองนะนี่คือที่เห็น สิ่งที่ปิยบุตรพูด นะครับเป็นหลักวิชาตามหลักกฎหมาย แต่ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองแล้วคนละเรื่อง รู้ไม่จริงเขาเล่าว่า ไม่เคยเข้าสู่กระบวนการภาคปฏิบัติการจริง เขารู้ไหมที่เขาอ่านมาทั้งหมดเขาอ้างอิงพลเอกสนธิบุญยรัตน์คดินต้องเปลี่ยนเป็นคปคพอต้องเปลี่ยนคปคต่อมาก็ต้องเปลี่ยนเป็นคสชครชอะไรขึ้นมาเนี่ยเขารู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น เขาไม่รู้เบื้องหลัง นะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันที่สิบเก้ากันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ยี่สิบนาฬิกาเก้านาทีพบ โจโลเลิก และสัมมโนเลิกเข้าทำการยึดอำนาจทักษิณเขาไม่รู้ด้วยซ้ำไป เขารู้ไม่จริง เขารู้ไหมว่ายี่สิบสองพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที พบพบจอมฟ้าสามชั้นหรือพบฉัตรมงคล พลเอกประยุทธ์เลยเลิกมาแล้วหันหลังกลับมาบอกผมจะเอาเลิกเนี้ยยึดอำนาจ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ ถ้าไม่รู้ตั้งแต่จุดนี้ ไม่รู้แม้เลิกผานาทีไม่รู้แม้กระทั่งว่ารัฐธรรมนูญปีสองพัน สี่ร้อยสามสิบเก้าเป็นรัฐธรรมนูญในยุคของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ทำไม รัชกาลที่เจ็ดจึงสละราชสมบัติเขาไปดูเลยเชิงปรากฏการณ์ตัวบทที่ฝ่ายคณะราษฎรเขียนไว้คือผู้ชนะเท่านั้นแล้วเอามาอ้างอิง นั่นหมายความว่าสิ่งเหล่านี้คือความจริงไหมไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เรื่องจริงนะ ยิ่งมาอ้างอิงถึงปีสี่เก้าผมเห็นแล้วโอ้ ว่าไปเรื่อย นะฮะไปตั้งข้อสังเกตขึ้นมานะครับคือในหลักการทำดุษฎีนิพนธ์เนี่ยที่เขาทำเนี่ยเขาพูดคือหลักการวิจัย เผอิญเนี่ย ผมได้เรียนเรื่องนี้มาเหมือนกันแต่เรียนด้านยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองมาไปดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นหลักอ้างอิงก็จริงแต่เขาตั้งข้อสังเกตผิด เอ๊ะมันทำไมเปลี่ยนเปลี่ยนเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หรือเปล่าเขาตั้งข้อสังเกตเองวิเคราะห์เองแต่ความจริงมันไม่ใช่เขาเรียกว่าการยกระดับตอนสมัยคปคเขาเรียกเป็นการยกระดับยกระดับยกระดับ จึงเป็นที่มาของม็อบยกระดับในปัจจุบันนี้ นะครับมันเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่เขาค่อยๆมันมีหลักไม่อธิบายแล้วกันชี้โพงให้กระลอกนะ มันไม่ใช่หรอกมันเป็นการยกระดับ นะครับเขาก็พยายามอ้างอิงทุกอย่างสิ่งที่คณะราษฎรทำคือสิ่งที่อะไรคนตายทำไปแล้วไอ้พวกนี้คนตายมาทำไม่สำเร็จ จะเอาเรื่องของคนตายมาทำนะคนตายมันมีชีวิตจนมันตายไปแล้วมันทำไม่สำเร็จเลย แล้วทำไงมีชีวิตอ๋อจะตายตามเหรอคอยดูแล้วกัน นะ ผมก็อยากจะดูนะถึงเวลานั้นใครจะหนีก่อน นะครับน่าสนใจนะเราผู้ชมต้องชม ในขณะที่เพนกวิน เด็กที่เรียนหนังสือยังไม่จบ นะครับเรียนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกยังไม่จบเนี่ย ก็บอกว่าเนี่ยผมอยากให้ประเทศไทยอ่ะเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเหมือนประเทศโน้นประเทศนี้ประเทศนี้ประเทศนี้ นะอยากบอกให้น้องๆหนูๆรับทราบนะฮะ ไม่มีประเทศไหนมีการปกครองเหมือนกัน แม้ว่าประเทศนั้นจะมีการปกครองระบอบเดียวกันก็ตาม นะจงรู้ไว้อย่างหนึ่ง แต่จะต้องเป็นการปกครองที่เหมาะสมที่สุดในประเทศนั้นๆนะคือหลักที่สำคัญเลย ถามว่าสหรัฐอเมริกามีประธานาธิบดีเป็นประมุข ประชาธิปไตย รัสเซีย ประชาธิปไตย ที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขเช่นกัน แต่ทั้งสองประเทศ มีรูปแบบการปกครองหรือการปกครองไส้ในเหมือนกันไหมไม่เหมือนกัน คนละอย่างกัน คอมมิวนิสต์ เวียดนาม กับคอมมิวนิสต์จีน คอมมิวนิสต์เกาหลีใต้ มีการปกครองเหมือนกันไหมไม่เหมือนกัน ระบอบราชาธิปไตยหรือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ในสเปน ในอังกฤษ ในญี่ปุ่นและในไทยเหมือนกันไหมไม่เหมือนกัน ส่วนที่คนบอกว่าอยากจะให้ประเทศไทยเหมือนประเทศนั้นเหมือนประเทศนี้เหมือนประเทศนี้ประเทศนั้นมันจะท้อนให้เห็นนะรู้ไม่จริงพูดไปเรื่อย นะฮะไม่ศึกษาการเมืองอย่างลึกซึ้งและถ่องแท้ ในอังกฤษ มีรัฐธรรมนูญกี่มาตราเอง ประเทศไทยมีห้าหกร้อยมาตราจะบ้าหรือเปล่า มันคนละอย่างเลยเห็นไหมฮะ ในญี่ปุ่น มีสมเด็จพระจักรพรรดิปกครองในระบอบราชาธิปไตยเหมือนกัน ไทย มีพระมหากษัตริย์มีในหลวงถามว่าเป็นจักรพรรดิไหมก็ไม่ได้เป็น มันคนละอย่างไง นะในประเทศอังกฤษ มีพระนาพระนางอลิซาเบธ เป็นผู้หญิง นะครับเป็นผู้ครองราชย์ถามว่าเหมือนไทยไหมมันก็ไม่เหมือนมันคนละอย่างไง ส่วนการใช้พระราชอำนาจหรือการให้พระราชอำนาจมันจึงไม่เหมือนกันไงไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นอังกฤษไม่ว่าจะเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นสเปน สเปนถึงขั้นรัฐกาตาลุญญาจึงประกาศที่จะมีการประกาศแบ่งแยกดินแดนด้วยซ้ำไป ไม่เหมือนกัน ไปเทียบกับ ซาอุดิอาระเบีย ไทยเหมือนซาอุดิอาระเบียไหมก็ไม่เหมือนซาอุดิอาระเบียเพราะซาอุดิอาระเบียเป็นระบอบราชาหรือระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เห็นไหม เราต้องเข้าใจหลัก สิ่งที่ปิยบุตรบอกไว้คือหลักการลิดรอนพระราชอำนาจ นะครับเป็นหลักของอะไรคาร์ล มาร์กอันโตนิโอกรัมชีที่เขาพูดตลอดเขาพูดยกทฤษฎีคิดเนี่ย ถามว่าช่วงชีวิตเขาเคยประสบความสำเร็จไหมก็ที่ผ่านมาครั้งสุดท้าย เขาบอกว่า พรรคอนาคตใหม่ของเขาจะไม่โดนยุบสุดท้ายเป็นไง ตัวเขาก็ต้องคดีด้วยโดนไปด้วย นะครับตัวเองเนี่ยกำลังอยู่สถานการณ์ลำบากเพราะตอนนี้อะไรกกตยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว เรื่องของธนาธรยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาคดีอาญาเรื่องของการ ยุบพรรค ซึ่งกกตจะต้องมีหน้าที่ในการดำเนินการไม่ทำกกตก็มีความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด เอาละสิ ตอนนี้คอพาดอยู่บนเขียงฮะ ตอนนี้ปรากฏการณ์ในเชิงปรากฏการณ์โอ้โหกำลังลุกสถาบันพระมหากษัตริย์จากการพระมหากษัตริย์ แต่ความจริงก็คือคอกำลังพาดบนเขียง เมื่อไหร่กกตเนี่ย ฟ้องร้องต่อ ตำรวจแจ้งความดำเนินคดีเมื่อไหร่ตำรวจก็ต้องรวบรวมหลักฐาน ดำเนินคดีอาญา คอพาดบนเขียง นะครับถามว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยพูดจริงหรือเปล่ามีความเป็นไปได้หรือเปล่าถามจตุพรนี่ จตุพรพงษ์ประกาศเนี่ยบอกว่าข้อเรียกร้องสิบประการ ของนักศึกษาเรียกร้องเนี่ยไม่มีวันชนะ ยิ่งทำยิ่งแพ้ และนปชเนี่ย เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกอย่างเปลี่ยนมาเลย โอ้ขาโจนะจตุพรเนี่ย นะ พวกที่แน่ๆเจ๋งๆตอนนี้อยู่ไหนอยู่ในคุก ไอ้พวกนี้อยู่ข้างนอกยังไม่ได้เข้าคุกไง ยังไม่ได้เข้าคุก นะครับ สิ่งที่เขากำลังกำเนินเดินไปแบบนี้ท่านผู้ชมจับตามองให้ดีนะหุ้นส่วนจับตามองให้ดีนะเราผู้ชมนะ ชมไปดูไป นะเห็นเชิงปรากฏการณ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะ หมูกำลังวิ่งเข้าสู่ปังตอนะ เกณฑ์เดินการเมืองของเขาตอนนี้หมูกำลังวิ่งเข้าสู่ปังตอนะไม่ใช่ปังตอวิ่งไปหาหมูหมูกำลังวิ่งเข้าสู่ปังตอ สุดท้ายก็โดนฟันฉับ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 ไม่เหลือนี่ก็โป๊ะทีเดียวเลยโดนฟาดหัวทีเดียว นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะว่าจะไปถึงไหนแต่สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยเขาพูดในสิ่งที่อยากได้ไปยกตัวอย่างต่างประเทศประเทศเขายกระดับโน่นนี่นั่นมาตั้งนอกสภาในสภาพูดไปเถอะ ตัวเองก็ไม่มีอำนาจ ปลุกไปเถอะประชาชนจะเป็นคนเรียกร้องกับปลุกไปแหละเดี๋ยวก็รู้กันนะฮะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับพูดจริงบ้างเท็จบ้างเนี่ยนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รู้เวลามันปรากฏจะจริงจะเท็จยังไงหุ้นส่วนพิจารณาดูนะฮะแต่ผมเรียนตามหลักที่ผมเรียนมายุทธศาสตร์การเมืองการปกครองนะเขาไม่ได้เรียนเขาเรียนนักกฎหมายเขาพูดเรื่องข้อกฎหมายไง นะส่วนผมพูดเรื่องของยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองไงมันมีองค์ประกอบสามประการที่แตกต่างกันไปยึดข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้ ไปบอกว่าการปกครองประเทศนั้นประเทศนี้ นะครับมันไทยจะต้องเหมือนประเทศนั้นไทยจะต้องเหมือนประเทศนี้ผมเคยยกตัวอย่างไปแล้วไงนั่นหมายความว่าต่อไปคนไทยเลิกวัฒนธรรมทั้งหมด เลิกวัฒนธรรมไทยทั้งหมด นะคุณต้องหัวขาวทั้งหมด นะไม่ต้องหัวดำเพราะคุณไม่ใช่คนไทยคุณต้องเป็นฝรั่งคุณต้องเป็นอังกฤษคุณต้องเป็นสหรัฐอเมริกา นะครับเลิกเลิกกฎหมายไทยให้หมดยกเลิกความเป็นไทยให้หมดตึกราบ้านช่องรื้อออกให้หมดบ้านคุณที่มีสัญลักษณ์เป็นไทยรื้อให้หมดคุณคิดว่าได้ไหม ต่อไปเลิกกินข้าวกินขนมปังแทน พวกที่อยากเป็นเดโมคราซีหรือประชาธิปไตยทำได้ไหมล่ะ คุณเริ่มต้นจากตัวคุณก่อนสิ ขณะเดียวกันยกย่องประชาธิปไตยเดโมคราซีมันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ เอ๊ะ ผมสงสัยเป็นคนไม่ฉลาดเนี่ย ปัจจุบันนี้สหรัฐอเมริกาเป็นต้นแบบของประชาธิปไตย กำลังแก้โควิด สิบเก้า ล้มเหลวที่สุดในโลกเป็นอันดับหนึ่งของโลกรองลงมาคืออิตาลี อันดับสามคืออินเดียแล้วก็รัสเซียเอ๊ะแสดงว่าประเทศไทยห่วยนะดันแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ได้เป็นอันดับหนึ่งของโลก สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้น ประเทศที่ปกครองในระบอบราชาธิปไตยกำลังเป็นอันดับหนึ่งของโลกในการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า อย่างน่าเหลือเชื่อ แต่ประเทศที่กำลังได้รับการยกย่องจากคนกลุ่มหนึ่งบอกว่าเป็นประเทศที่ดีที่สุด มีรูปแบบการปกครองที่ดีที่สุดกำลังล้มเหลวในการปกครองจนคนในประเทศทั่วโลกตอนนี้ ติดและตายมากกว่า ยี่สิบสอง ล้านคน แต่ในประเทศไทยปลอด ชิว มันเห็นถึงอะไรวิชั่นหรือวิสัยทัศน์ ของอะไรผู้นำ ประมุขของรัฐ นักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองของประเทศนี้ที่เขามีความลึกซึ้ง นะครับการเมืองการปกครองไปดูถ้าตามองเห็นไม่ได้ไปเอาปรากฏการณ์ตัวแบบมาวางไม่ได้คุณไม่เข้าไปคืออยู่ในเหตุการณ์คุณไม่รู้ในเหตุการณ์คุณไม่รู้เข้าสู่กระบวนการการสั่งงานคุณไม่รู้คุณไม่อยู่เบื้องหลัง เอาเขาเล่าว่ามาเล่าเนี่ยมันก็ได้แค่นี้ ปลายทางก็อย่างจตุพรบอกไม่มีทางชนะมีแต่แพ้เท่านั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่ว แคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง วิหก Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์นะฮะของ วี หก ก็สามารถเข้าได้นะฮะ at vihoknews ครับ